สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2568 นะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงวันนี้เกมสำคัญอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศและเชลซีกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับเวลาในยุโรปเลยคิกออฟกันตี 2ตรงนะครับก่อนอื่นเลย @eak99 นะครับคอบอลแฟนบอลอย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับใครที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาสอบถามทัศนะตอนนี้ตลาดซื้อขายนักเตะกำลังคึกคักเลยแล้วก็เดี๋ยว ในสัปดาห์นี้นะครับเกม pre-season ของหลายๆทีมในยุโรปกำลังจะเริ่มต้นขึ้นละเพราะฉะนั้นใครอยากพูดคุยใครอยากสอบถามใครอยากแชร์ทัศนะก็ติดตามได้ @eak99 ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับมาเช็คความพร้อมของทั้งคู่นะครับเชลซีลูกทีมของเอนโซมาเลสกามาเรื่อยๆมาแบบเคี้ยวๆยิ่งเล่นยิ่งดีแล้วก็การได้เจ้าเปโดมาเสริมทัพในช่วงโค้งสุดท้ายในรายการนี้ก็นัดที่แล้วก็ยิงชนะฟูเบรนเซ่ไป 2-0 ก็ถือว่าได้อาวุธเด็ด มาช่วยทีมนะครับสำหรับทางด้านเชลซีอ่ะวันนี้ก็น่าจะเต็มที่ส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงโอ้โหจริงๆเปเชในฟอร์มโหดตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วและไล่อัดคู่แข่งไล่อัดทีมใหญ่ๆในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกมาเล่นในรายการนี้ฟอร์มที่สุดยอดของลูกทีมของหลุยส์เอริเก้ยังดีต่อเนื่องนะครับ ชนะมาดริดในรอบรองมา 4-0 ก่อนหน้านี้ผ่านบาเยิร์นผ่านอินเตอร์ไมอามี่กดแอตเลติโกมาดริดมา 4-0 เล่นในรายการนี้สำหรับทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ย เสียแค่ประตูเดียวนะครับความสุดยอดของ PSG ก็ ชนะแอตมาดริด 4-0 นะครับมีแพ้โบตาโฟโก้ 0-1 กดทางด้านซีแอตเทิลซาวเดอร์ 2-0 ชนะอินเตอร์ไมอามี่ 4-0 ชนะบาเยิร์น 2-0 ชนะมาดริด 4-0 ก็ต้องบอกว่าครบเครื่องดีต่อเนื่องยังไม่มียุบเลยนะครับชนะแบบกองหน้านี่ยิงกันยับเลยแล้วเกมรับนี่ค่อนข้างดีด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องดูว่าเอนโซมาเลสกาของเชลซีจะรับมือกับ PSG ยังไงนะครับในเรื่องของนักเตะ เชลซีนะครับมีรอเช็คฟิตบาเดชิลนะครับถ้าเช็คฟิตไม่ผ่านคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นชาโลบากับโทซินอาดาราบิโอโยนะครับประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสแบ็กซ้ายก็คูเรยาส่วนแบ็กขวาเนี่ยนะครับ แบ็กขวาริชเจมส์เนี่ยหายเจ็บกลับมาแล้วแต่ทีนี้จะต้องวางหมากการที่จะเจอกับริมเส้นของเปเชคาวิชาคาวาสกิเลียแล้วก็3มิดฟิลด์ ฟาเบลุอิสวิตินยาชาวเนเวสแล้วก็แบ็กซ้ายจอมบุกอย่างทางด้านนูโนเมนเดสเอนโซมาเลสกาต้องเลือกนะครับถ้าจะเอาเรื่องเก๋าเรื่องความแน่นอนต้องเป็นริชเจมแต่ถ้าเอาเรื่องความเร็วไล่บี้ไล่เบียดไล่บังลายคู่แข่งในแผงมิดฟิลด์พวกควิชาหรือว่าฟาเบลุอิสต้องใช้มาโลคุสโตเดี๋ยวต้องดูครับว่าจะเป็นใครสื่อคาดการณ์ว่าจะเป็นกุสโต มิดฟิลด์คู่กลางเอนโซเฟอร์นันเดสกับทางด้านเมอร์เซสไกเซโดนะครับเกมรุกโคพาเมอร์เปโดเนโตเอ็นกุนคูหน้าเป้ายังใช้เจ้าเปโดอยู่นะครับส่วน PSG มีปัญหาที่นักเตะติดโทษแบนนะฮะ2ตัวลูคัสเอรองเดสกับวิลเลียมปาโชแต่ว่าถ้าสำคัญหน่อยก็เป็นวิลเลียมปาโชแต่เกมที่แล้วนักเตะอย่างแบราโดลงมาแทนก็ถือว่าผลงานดีนะครับดีทุกตำแหน่งดูดอนนารุมมาแบ็คขวาฮาคิมี่แบ็คซ้ายโนโนเมนเดสคู่เซนเตอร์มาควินยอสกับทางด้านเบราโดส่วนมิดฟิลด์3ตัวเกมรุก3ตัวน่าจะเป็นเซตเดิมครับวีตินจ้าเจาเนเวสฟาเบลุอิสเกมรุกเดมเบเล่มีทางด้านดูเอแล้วก็ควิชาคาวาสคิลีนะครับอ่ะเกมนี้ผมไม่ขอสวนกระแสแล้วกันยังชอบความสุดยอดความร้อนแรงทีมเวิร์กการไล่บี้เกมสูงๆของ PSG วันนี้ถ้าเล่นได้แบบนี้เต็ม 90 นาทีก็เชื่อว่าเชลซีน่าจะมีช็อตยุบน่าจะมีช็อตพลาดเอาความแน่นอนฟุตบอลที่มันสุดยอดอย่าง PSG ผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะชนะเชลซีแล้วจะคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองได้ยังซื้อความสุดยอดของหลุยส์เอริเก้แล้วก็ลูกทีมอยู่นะครับส่วนอีกหนึ่งรายการผมไปในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์ยุโรปนะครับอังกฤษเจอกับเวลส์วันนี้อังกฤษต้องชนะครับเราต้องชนะเยอะๆด้วยเชื่อว่าวันนี้จะถล่มเวลขาดลอยนะครับ2คู่ฟุตบอลค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 13 นะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพให้เชียร์ไปที่เปเชฟุตบอลหญิงชิงแชมป์ยุโรปให้เชียร์ไปที่ทีมชาติอังกฤษนะครับ @EAK99 ครับอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่วันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคมนะครับ วันนี้ครับไปที่ออลสเวนคานของสวีเดนครับเตะ 3 ทุ่มครึ่งก็เป็น AIK โซนาทีมอันดับ 3 เจอกับเดเกอร์ฟอร์ดทีมท้ายตารางอันดับ 14 นะครับ AIK โซนานัดที่แล้วจริงๆก็เพิ่งแพ้มานะ แพ้ฮัมสตัด มา 0-2 ในการออกไปเยือน แต่เป็นบอลที่เวลาได้เล่นในบ้าน ถ้าเจอกับทีมที่ไม่ได้หนักหนาสาหัสมาก ผลการแข่งขันมักโอเคครับ ส่วนเดเกอร์ฟอร์ดโอ้โหอันนี้แย่มากๆนะที่แล้วครับ ออกไปแพ้เยอร์กาเด้นขาดลอย 1-5 ทำให้ตลอด 5 นัดหลังสุดเนี่ยเดเกอร์ฟอร์ดแพ้หมดเลยนะครับ ไม่มีแต้ม อันนี้คือแบบกำลังดิ่งเลยกำลังดิ่งชัดๆเลยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเจอกันนะครับ AIK โซน่าเล่นในบ้านก็ทุบเอาชนะเดเกอร์ฟอร์สสบายๆ2-0 ครับ จากองค์ประกอบตรงนี้ครับดูแล้วทีมเยือนแย่จนเกินไปครับเป็นโอกาสดีของ AIK โซน่าที่จะกลับมาเรียกฟอร์มเก่งของตัวเอง แล้วก็น่าจะเดินหน้าเอาชนะเก็บ 3 คะแนนไปได้ครับ นั่นคือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลนี้แล้วนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ